สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้ ชูเช่นนะครับขอนำท่านผู้ชมครับมาที่สนามห้วยม้าสเตเดียมนะครับชมการแข่งขันฟุตบอลนะครับเมืองไทยลีกนะครับเปิดเข้ามาสุเดะ เอวรุษรุดเบิ้ลขึ้นมาแต่ว่าก็ยัง ตัดได้ครับมงเชอีกทีเอ้าไปเข้าพอดีแล้วยิงโอ้โหนี่เข้ากรอบไปนี่เสร็จเลยนะครับเคลียร์บอลไม่ขาดครับโอ้โห ออกมานะครับ ขึ้นมาครับที่วรอนรอนออกหาลูกนี้พลิกเข้าในแล้วซัดกันไปเรียบร้อยหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโอ้โหนี่ครับความสุดยอดครับโอ้โหของทางเวลลิงตันสมิธครับ ดาวยิงสูงสุดครับของแพร่ยูไนเต็ด
ยัดเข้ามาตรงนี้แล้วเร็วกว่าครับเท้าของสมิธเกี่ยวด้วยขวาแล้วยิงด้วยซ้ายครับบอล ลอดขาของสรวุฒิกองลาบเข้าประตูไปครับ กู้แตะถึง
อ่านะครับเทโล บุกขึ้นมาอย่างนี้จะได้ไหมพลิกเข้ามายิงเอาตีเสมอได้สำเร็จครับโอ้โห สุดยอดจริงๆครับลูกยิงของทาง เฟโนเวียนาครับโอ้โหลูกนี้เด็ดขาดจริงๆครับเวียนา
ครับเขี่ยมาบอลถ่ายไปถ่ายมาออกมาซ้ายครับ เวียน่าขอบอลอยู่เปิดมาจับด้วยซ้ายแล้วพลิกยิงโอ้โหจังหวะ หนึ่งศูนย์ และนี่เป็นลูก หนึ่งหนึ่ง ครับโอ้
เปิดขึ้นมานุ่น อืมเอาละครับ วันนี้ เกมทางริมเส้นด้านซ้ายนี่อันตรายมากแล้วเปิดยาวเข้ามาเรียบร้อยเลยครับโอ้โหยังแซฟเอาไว้ได้ครับสุภวัฒน์โอ้โหลูกนี้ลูกโมงของทางเวียนาสวยมากครับพิทักษ์ อ่าเป็น ทางด้านของสัตวัฒน์สัตวัฒน์เปิดเข้ามาสวยมากจริงๆลูกนี้แล้วยิงเข้าไป รีบไปนิดนึงครับโอ้โห ลูกนี้เดี่ยวๆเลยนะครับแต่ว่าจังหวะที่ยิงของ อ่าครับเป็น ยิงเลยลูกนี้เอาเอาเป็นประตูจนได้ครับโอ้โหยิงดีจริงครับอะไรจะแม่นถึงขนาดนั้นครับเวงตันสมิธทั้งทั้งที่กำแพงนี่
ดูครับจังหวะยิงตรงนี้โอ้ยน่าจะกำแพงแตกครับน่าจะกำแพงแตกสราวุธถึงกระโวยเลยครับเดี๋ยวดูภาพช้าว่า ตรงนี้มันรอดมาได้ยังไงครับปัด
เอาละครับตรงนี้ชิงจังหวะสวยด้วยหลุดเข้ากูดักโปหลุดเข้ามาแล้วกระชากหนีผู้รักษาประตูไปได้แล้วยิงเข้าไปตีเสมอได้สำเร็จครับเป็นสองประตูต่อสองครับโอ้โห ดูนะครับ
เดียวครับดูประตูที่ห้าในซีซั่นนี้ของคูดักโปครับหลุดกับดักล้ำหน้ามาแล้วนิ่งพอที่จะแตะหลบผู้รักษาประตูครับแล้วก็ยิงเข้าไปครับ โอ้เกมรับแพ้เนี่ยเสียสมาธิครับ เจอบอลยาวมาคูดักโปไม่ล้ำนะครับลูกนี้แล้วแตะหนีแล้ว
มาตัวโซซ่าเข้ามาเอาลูกนี้ชิ่งไปโดนเสียบด้านหลังผู้สินไม่ว่าอะไรแต่ว่ายังเก็บได้ครับถ้ามาโซซ่าโซซ่าเข้ามาแล้วลองซัดลูกเรียนเรียบร้อยครับโอ้โห สามประตูต่อสองครับ
ลูกนี้พยายามไปจ่ายสั้นๆมาครับจากบอลที่น่าจะเคลียร์ได้แล้วครับเคลียร์กันไม่ขาดมาเข้าทางวานุซูซ่ายิง ข้ามมือของสรวุฒิกองลาบเข้าไปเลยครับโอ้โหสุดสวยเลยครับ
การในการในจ่ายขึ้นมาลูกนี้ชิ่งสวยมากครับที่เดะให้สวยมากหลุดเข้ามาแล้วเรียบร้อยหรือเปล่ายิงซ้ายอีกทีหนึ่งเรียบร้อยเลยครับเป็นสี่ประตูต่อสองครับโอ้โห แฮตทริกหรือเปล่าครับ
จังหวะต้องชมครับสมิธแปะให้แล้วให้ตามคลาสของนักเตะญี่ปุ่นเลยครับทัสึ ให้มาตรงนี้ดูครับ น้ำหนักมันพอดีพอดีครับแล้วโซซ่ายิงติดเซฟครับแต่มาเข้าทางครับปัดออกมาไม่ดี
โอ้โห ลงมา
บอลตกแล้วพุ่งเข้ามาตรงนี้มันเฉลิม ยกเลิกใบเหลืองแบบนี้แดงโดยตรงสิครับ โอ้โห นั่นแหละครับบอกแล้วครับ
ตอนนี้รอเพียงแค่เสียงนกหวีดเท่านั้นเองครับ แล้วสินปนวีดหมดเวลานะครับวันนี้ที่ห้วยม้าสเตเดียมนะครับ